แม่มดน้อย 20 ตุลาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ GBS แจก 6 หุ้นเด่น GBS ประเมินดัชนีเซ็ตสัปดาห์นี้เคลื่อนไหวในกรอบ 1,250 ถึง 1,320 จุด ท่ามกลางแรงกดดันความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐจีน ประกอบกับเศรษฐกิจส่อชะลอตัวจากการปิดหน่วยงานรัฐบาลกลางจับตามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนโยบายพลังงานเควกปิกเว้นการขนส่งทางราง และมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวแนวกลยุทธ์ช็อป 6 หุ้นเด่น เมน ERW Santo AWC BA AAV ข่าวต่อไป MTC เน้นการสร้าง MTC รายงานความคืบหน้าหลังการออกพันธบัตรเพื่อสังคม Social Bond 2025 มูลค่ารวมกว่า 335 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 11,055 ล้านบาท โดยสามารถบริหารจัดการและจัดสรรเงินทุนที่ได้รับอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนโครงการที่มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมุ่งเน้นการสร้างโอกาสทางการเงิน การจ้างงานและการเกษตรกรรมที่ยั่งยืนในทุกภูมิภาคของประเทศข่าวต่อไปเป้า IDG สูงสุดที่ 4 บาท 37 สตางค์ 3 โบรกเล็งเป้า IDG ราคาสูงสุดที่ 4 บาท 37 สตางค์ จากราคาจอง 3 บาท รับแผนการระดมทุนเป็นปัจจัยเร่ง และเปิดโอกาสการเติบโตในธุรกิจดิจิทัลและ AI ด้านบริษัทตั้งเป้าภายใน 3 ปี รายได้ทะยาน โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com